ผู้นำมักจะคิดอะไรออกเสมอเลยแปลกไหม คุณคิดไม่ได้ หรือคุณยังไม่ได้คิด
ให้กำลังใจด้วยการกดแชร์กด Subscribe ครับ
เคล็ดลับอีกประการหนึ่งนะครับที่จะช่วยฝึกสมองของคุณให้คุณคิดได้ว่าคุณควรจะทำยังไงเมื่อคุณตั้งคำถามให้กับตัวคุณเองแล้วว่าทำยังไงฉันจะทำมันได้ คือการฝึกคิดครับในสมัยหนึ่งนะครับผมเคยไป ให้การฝึกอบรมกับยังโปรนะคือพวก professional ที่ทำงานในบริษัทครับ ฝึกสอนเขาเกี่ยวกับคอร์ส leadership นะครับเสริมสร้างภาวะผู้นำให้เขามีภาวะผู้นำผู้นำนะครับคุณจะสังเกตว่าผู้นำมักจะคิดอะไรออกเสมอเลยแปลกไหม โยนคำถามอะไรโยนตั้งคำถามอะไรไปให้เขาเขาจะมีความคิดหนึ่ง สอง สามให้คุณว่านี่คือวิธีวิธีเขาฝึกคิดครับ วิธีการฝึกคิดง่ายนิดเดียวครับผมบอกกับคนที่มานั่งเรียนกับผมบอกว่าคุณลองนึกดูนะครับตั้งความคิดของคุณนะครับถ้าฝนตกอยู่ตอนนี้คุณคิดอะไรออกมาได้บ้างคิดออกมายี่สิบข้อทุกคนเฮ้อยี่สิบข้อจะเฮ้อ ยี่สิบข้อจะไปคิดออกได้ยังไง ผมบอกอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นอย่าเพิ่งบอกตัวเองอย่างนั้นว่ายี่สิบข้อมันเยอะ ต้องถามใจตัวเองก่อนว่าฉันจะคิดยี่สิบข้อออกมาได้ยังไงเมื่อเห็นฝนตกให้คุณลองทำดูคนที่ฟังนะครับคุณลองทำดู คนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คุณลองทำดูเมื่อฝนตกคุณคิดออกมาได้ยี่สิบข้อมีอะไรบ้าง อย่าเพิ่งบอกตัวเองนะว่าคิดไม่ได้ไม่เอานะครับเอาแบบว่าลองคิดดูบอกกับตัวเองก่อนฉันจะคิดยี่สิบข้อได้ยังไง แล้วก็เริ่มคิด ผลปรากฏว่าพอฝนตกลงมาแล้วคิดออกมาเออยี่สิบข้อเกิดอะไรคิดได้หนึ่งต้นต้นหญ้าเปียกสองเปียกน้ำสามหลังคามีเสียงดังสี่จิ้งจก หลบฝนห้านกก็บินหลบฝนคิดออกมาได้เรื่อยๆจนในที่สุดคนนั้นนะครับคิดออกมาได้สามสิบข้อสามสิบข้อ แล้วเขาก็ตกใจกับตัวเองว่าเฮ้ยคิดออกมาได้ยังไงได้สามสิบข้อผมก็เลยท้าทายต่อคิดต่อไปได้ไหม ให้มากกว่าสามสิบข้อ เขาก็คิดก็สามสิบเอ็ด สามสิบสองมันต่อไปได้เรื่อยๆนั่นหมายความว่าอะไรสมองของเราคิดได้อย่างไร้ขีดจำกัดครับทุกท่าน อย่าปิดกั้นสมองตัวเอง อย่าปิดกั้นมันนะครับ เพียงแค่คุณตั้งคำถามให้ถูกแค่นั้นเอง คุณทำไม่ได้ หรือคุณยังไม่ได้ทำ คุณคิดไม่ได้ หรือคุณยังไม่ได้คิด แล้วพบกันครับ ที่จุดสูงสุดของความสำเร็จ ผมคุณชาย พงษ์ศักดิ์สร้างถิ่น สุดยอดจริงๆเลยคลิปนี้แบ่งปันให้กับคนที่คุณรักครับกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคุณชาย พงษ์ศักดิ์สร้างถิ่นสวัสดีครับ